มา เปิดใหม่ สู้ สุดใจกับเน็ต มาจ้าไปใหม่ค่ะแม่แม่ มาใหม่มาใหม่ ไปกันต่อสวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึง สัญญาณสะดุดหมุนหมุน ตอนนี้ถึงบ้านตากลางแล้วนะคะแม่แม่พี่ขี่ไปลงข้างหลังเลยบอก มันจะจวนอะ
ไม่ลงมา
ลงบ้านใบทอง ลงบ้านใบทอง ลงบ้านพี่ใบ สวัสดีค่ะคอมเมนต์ทักทายได้นะคะ คิดว่าขี่ไปถึงที่บ้านนะคะ อยู่บ้าน เอาไปลงบ้านพลายใบทองแล้วก็จะให้น้อง เดินกลับบ้านเองจ้า หมุนอีกไหมคะแม่แม่ทักทายพูดคุยได้นะคะสวัสดีนะคะ พี่นานากลับมาไลฟ์นี้ก่อน <laughs> กลับมาไลฟ์นี้ก่อนค่ะ เปิดทีไรโอ้ยต้องมีสะดุดทุกทีนะคะนี่ปกติถ้าไม่ถือไม้กันสั่นแบบนี้ก็คือ ภาพสั่นแล้วนะ ภาพสั่นแล้วนะคะเพราะว่าทางนี้แบบว่า ขรุขระมากนะคะก็ตอนนี้เปิดไลฟ์ใหม่นะคะเผื่อแม่ๆเข้ามารับชมใหม่นะคะวันตอนนี้กำลังจะไปส่ง พังกำไลนะคะพังกำไลกลับบ้านศาลาเนาะแม่ๆเนื่องจาก น้องไปทับกับพี่ไมเคิลนะคะไปอยู่5วันนะคะก็ เสร็จภารกิจนะคะเสร็จภารกิจก็พา ส่งน้องกลับบ้านนะคะแม่ๆส่งกลับมาแล้วก็ว่าจะมารับ แม่ผักบุ้งต่อพังผักบุ้งต่อนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้ พังผักบุ้ง จะกลับไหมนะคะจะไปด้วยไหมเพราะว่าเห็นพ่อควานบอกว่าควานเขาไม่ว่างนะคะ ไม่อยากให้เดินแต่ปกตินางก็เดินได้แหละ <laughs> เพราะว่านางก็เดินไปรับแขกอยู่นู่นบ่อยๆนะคะอยู่บ้านตาทิศเนาะแม่ๆ พูดคุยทักทายคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องควาญช้างไทบ้านนะคะ เพจพลายมงคลพลายคำคูณนะคะแม่แม่ หมุนอีกแล้วหรอ กดหนึ่งสิผู้กัน นึกว่าไปลงตรงนู้น <laughs>
จะเข้าไหมครับ
มันเข้าไม่ได้ ลุกอุทานเฉยๆ อุทานเฉยๆจ้า เช็คคอมเมนต์ test ระบบ มาโอเค ระบบได้แล้วระบบผ่านนะคะ สวัสดีนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็น น้องช้างน้องช้างอยู่หลังรถนะคะแม่ๆ เห็นแต่วิวทิวทัศน์ข้างหน้าไปก่อนเดี๋ยวเราจะเอาไปลงที่ ส่งพลายกำไลไว้เอ้ยพลายกำไล พังนะคะพังกำไลที่บ้านพี่ ใบทองนะคะเดี๋ยวให้น้องเดินกลับบ้านเพราะว่า ข้างหลังมันเข้าไม่ได้นะคะ ข้างหลังเข้าไม่ได้โอ้ น้องช้างเยอะเลยนะคะแม่ๆนี่ เราก็กำลังจะผ่าน ใกล้ถึงแล้วค่ะแวะเดี๋ยวแวะมา ดูสาวไปขึ้น พังกำไลก็คือแม่ของขวัญเงินบอก ถูกไหม ขวัญเงินนะคะขวัญเงินกับ ยอดรัก เอ้ย ขวัญเงินเป็นลูกของยอดรักไง แสดงว่าสาวกำไลก็ เป็นแฟนยอดรักมาก่อน <laughs> ปีนี้ลองมาเปลี่ยนเป็นแฟนพี่ไมเคิลดูนะคะ ฝากคอมเมนต์พูดคุยทักทายด้วยนะคะแม่ๆ ใกล้ถึงแล้วจ้า หมุนอีกวะเนาะไม่หมุนเนาะ ปึ๊บ ตอนนี้สั่นสะท้าน ไปทั้งหัวใจ โอ้ รถขนช้างก็จะหนักๆหน่อยนะคะ แต่มาตัวเดียวก็จะไม่หนักเท่ามาสองตัว แต่พังกำไลตัวเขาไม่ค่อย อ้วนมากนะคะขนได้สบายๆ มาช้าๆเนาะแม่ๆมาช้าๆนะคะ มาช้าๆค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พลายมงคลพลายคำคูณค่ะแม่ๆคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งพี่พลาย พังกำไลค่ะ โอ้ ถึงทางลงแล้วนะคะ ชึบ เดี๋ยวจะค่อยๆถอย ลง ถึงทางลงแล้วค่ะ
ลองจับเกียร์นะ
ลูกจะลงได้ไหม
เออลงเลยดูรถด้วยเปิดดูรถ
เดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูนะคะแม่ๆน้องลงกับแม่เปล่า น้อง อยู่บนรถใช่ไหม อ่ะ พังกำไล ส่งที่บ้านไหนคะ ลงที่บ้านใบทองค่ะแม่ๆที่บ้านศาลานะคะ อยู่ในรถเด้อ ส่งน้องมา กลับบ้านนะคะ น้องไปอยู่ที่บ้านตาทิศ5 วัน ฮะ นี่นะคะถึงแล้ว ออก อะไร น้องก็อย่าไปกดฝั่งนู้น อ๋อจ้าค่ะส่งกลับบ้านนะคะ ให้น้องลงรถก่อนเนาะแม่ๆ โอ้ย ค่อยๆลงค่อยๆลงค่ะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยผู้สาว โอ้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งผู้สาวถึงบ้านน้องอยู่กับพายใบทองหรือจ๊ะไม่ใช่ค่ะแม่อยู่บ้านกับ สีดอโดโดค่ะอยู่กับสีดอโดโดนะคะ นี่ ส่งกลับบ้านถึงบ้านอย่าง ปลอดภัยนะคะ น้องกำลัง เดินกลับบ้านนะคะ มาส่ง สวัสดีคุณแม่อภิญญานะคะนู่นพายใบทอง พายใบทองอยู่นู่นนะคะ <laughs> พายใบทองอยู่นู่นนะคะ นี่พ่อควานก็ปิดพี่ยกคนเดียวได้ใช่ไหม แล้วอันนี้จอดรอหรือว่ากลับบ้านเลย
เปิดประตูไว้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เปิด พ่อควานน่าจะหลบรถก่อนนะคะ หลบก่อนค่ะ อ๋ออยู่กับพี่โดโดเองแม่ติดตามช่องช้างทุกๆช่องค่ะค่ะคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะอยู่กับช่องพี่สีดอสีดอโดโดควานปุดนะคะควานปุดสีดอโดโด ตอนนี้ก็น้องเดินไปถึงนู่นแล้วนะคะแม่ น้องเดินไปถึงนู่นพ่อควาน หลบรถให้นะคะหลบรถให้ขอบคุณนะคะก็ฝากช่องควานช้างไทยบ้านไว้อีกสัก หนึ่งช่องนะคะแม่ๆเดี๋ยวหนูจะ ขึ้นรถก่อนนะคะขึ้นรถก่อน มาส่งเขากลับไม่รู้ว่าอีกเชือกจะไปด้วยไหมนะ โอเค ไปกันเลยกลับบ้านใช่ไหม
ถามดู ผ่านมาก่อน
โอเคค่ะ
เอาเข้าไปก็ไปเลยทางเขาอยู่
ควานเขาอยู่บ้านยายจวนบอก เดี๋ยวไปถามดู ควานของพังผักบุ้งก่อนนะคะ เดินระยะทางสั้นๆแต่ว่า <laughs> หอบมากค่ะ กำไรเดินถึงนู่นแล้วนะคะแม่ๆยังปิดท้ายอะไรนะ ปิดท้ายรถไม่สนิท เพราะว่าเดี๋ยว ลองมาถามผักบุ้งดูก่อนว่า จะไปด้วยหรือว่าจะไปพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ พี่ไมเคิลเขาเป็นช้างทับนะคะ ตัวเมียเชือกไหนก็กอดเก่งมากๆ <laughs> กอดเก่งมากๆเลยค่ะแม่ๆ ทับได้ทุกเชือก เมื่อคืน ก็อดนอนฟังข่าวน้องช้างที่หลุดนะลูก น้องใบตองที่น้องขมึงอ๋อ
ไอ้คนแล้วก็เกี่ยววะ
ค่ะแม่หนูก็เห็นข่าวอยู่นะคะเห็นข่าว
เมื่อคืนมานาน
อยู่ ต้องลงด้วยบอก
ไม่
น้องลงมานี่แล้ว ย่าสวัสดีค่ะ
ว่าค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยจังหวัดจะลงไฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ค้ามาขายพริกหน่อยขีดเท่าไหร่
ขีดละ5โอ้ขีดละ10
พริกแดง
สวัสดีครับย่าก่อนสวัสดีครับย่าก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
เอารถไปทางไหน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับย่าก่อนสวัสดีครับ
ไปไหนลูกไปไหนอันนี้ป้าจ้ะอันนี้ทางนี้ป้าจ้ะป้ายังเด็กอยู่จ้ะ
นี่อีป้าไงอีป้าหัว
ดูอ่ะน้องเรียกอ่ะน้องนักคิวเลย
ก็ป้าตัวเนาะ
นู้นน้องนัททิวเรียก
น้องนักเรียนเรียกเลยป่ะ
ไปดูแม่ผักบุ้งว่า
ก็ร้อนอยู่เปล่า
เนี่ยเดี๋ยวดูเลยเปิดลาไปเจ็บมัน
แล้วก็ให้หาคุณปุ่นบ้งละ
เว้น โอ้เว้น
ส่วนที่
ทำไมมันเป็นแบบนี้อะคะ
เว้นโอ้ น้ำเคยกิน เลย
ให้คนได้วิ่งไปไปกับน้า
โอ้ยว่ามาตัวเดียว
คุณใจดาวคนตุ้ใจหมดวัน
โอ้ยหนุ่มน้อยมาด้วยล่ะ <laughs> ใช่ค่ะแม่เดี๋ยวไปดู แม่ผักบุ้งนู่นนะคะบ้านพี่กำไล พี่กำไลอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเราก็มาดู แม่ผักบุ้งก่อน โอ้ยดูชุดพ่อควานสิ ตายแล้ว อาบน้ำล่าสุดเมื่อวานนะคะ ชอบหมักหมมของเสีย นี่ อยู่นี่เองผู้สาวที่จะไปนะคะ นี่นะคะเรามาส่งเชือกนั้นแล้วเราจะมารับเชือกนี้ไปต่อ
ไม่เห็นความ
ฮะ
ไม่เห็นความ
ไม่เห็นควายโบก สายโบกค่ะแม่แม่ไอ้ โชว์โชว์ โชว์แล้วโชว์แล้วไปด้วยกันไหมไปหาผู้บ่าวด้วยกันไหม <laughs>
ไปก็ยังไม่เท่าหรอกเราจะพักก่อนสัก2-3 วัน
อะไรนะ
พัก
ขอพักก่อนนะคะ
ไปให้มันเราไปเจอกันก่อนเฉย
เอาไปทำความรู้จักกันก่อนไม่ใช่ว่าแบบเห็นหน้าปุ๊บ spark ปั๊บใช่ไหม เอาไปทำความรู้จักกันก่อน โอเคพี่จะรอหรือพี่จะกลับเลย
กลับแล้ว
โอเคจะได้ลงไลน์ตรงนี้
มันก็ไปถึงบ้านแล้ว เลยแล้วเนี่ย
โอเคค่ะไอ้นั้นแล้วนี่ ไอ้ พร้อมแล้วพร้อมแล้วสื่องั้นเดี๋ยวเราก็ กลับบ้านเลยก็ได้ค่ะแม่แม่เพราะว่าไม่เห็นควานเขา เขาน่าจะไปเดินไปพรุ่งนี้แหละมั้ง ให้ไปสร้างความคุ้นเคยกันก่อนนะคะไมเคิลกับผักบุ้ง ไม่แน่ใจว่าเคยเจอกันยัง
เคยเจอกันแล้ว
เคยเจอกันแล้วแต่ว่ายังไม่เคยทับ
เคยทำแล้ว
เคยทับแล้วบอกกับผักบุ้งนี่นะ
ใช่
เมื่อไหร่
แต่อยู่กับควานเก่า
อ๋อตั้งแต่อยู่กับควานเก่านะคะแต่ก็
ก็ไม่รู้เคยทับได้ไหม
ไปกับควานใหม่ก็ลองทับดูใหม่โอเคค่ะแม่ๆเดี๋ยวยังไงหนูขออนุญาตลงไลฟ์ ไว้ที่นี่นะคะขอบคุณที่ รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องควาญช้างไทยบ้านและพลายมงคลด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ